คุณผู้ชมครับผมเคยพูดถึงเรื่องของการพัฒนาด้านโลจิสติกนะครับที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้วางแผนแล้วก็ได้ลงมือทำเนี่ยเกิดอะไรอย่างมากมายคนนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับรถไฟตอนนั้นเนี่ยพูดค้างกันเอาไว้
ครับ คือรถไฟของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีในสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
เราเป็นรถไฟรางเดี่ยวคำว่ารางเดี่ยวก็แปลว่า ไม่ว่าจะขึ้นหรือล่อง
อืม
ไม่ว่าจะตะวันตกไปตะวันออกตะวันตะวันตกจะใช้รางเดียว
ใช้ <laughs> ใช้รางเดียวครับ
นะคะ จะมีบางที่ที่เขาจะทำทางโค้งไว้อย่างนี้สำหรับที่จะสวนกัน
อืมสับรางกัน ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเราจะขึ้นไปเชียงใหม่เราก็นั่งรถไฟ พอเราไปถึงจุดที่จะต้องสวนถ้าอีกคันหนึ่งที่มาจากเชียงใหม่จะลงมากรุงเทพ
ครับ
ยังไม่มา
อืม
ก็ต้องรอกัน
ต้องรอ
นะครับ
ครับ
พี่เคยนั่งอาร์ตบางครั้งรอนานมากนะครับไม่ใช่รอสิบนาทียี่สิบนาที
อืม ครับ
เพราะว่ารถไฟก็ตรงเวลาบ้างไม่ตรงเวลาบ้างเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีปัญหาการรอคอย
อืม มันถึงได้มีชื่อไงคำเรียกไงที่บอกว่ารถไฟประสานงาเพราะมันคือรางเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่บริหารดีๆเนี่ยเจอกันครับ
<laughs> ใช่ ถูกต้อง ทีนี้รัฐบาลนี้ก็พยายามหาทางแก้
ครับ
นะก็คือทำรถไฟรางคู่
อืม
คำว่ารถไฟรางคู่ก็คือขึ้น
เพิ่มรางอ่ะ
ทางหนึ่ง
ครับลง
ล่องทางหนึ่ง
ครับ
ตะวันตกไปตะวันออกทางหนึ่ง
เออ
ตะวันออกไปตะวันตกรางทางหนึ่งอ่า
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าไม่ต้องรอในการที่จะสวนกัน
ครับ
นะก็แล่นรางใครรางมันอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาในยุคนี้เลยนะคะรางคู่
ครับ
ทีนี้นอกจากรางคู่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็มีรถไฟความเร็วสูงเพราะพูดกันมากเหลือเกินว่าตอนนี้ในโลกที่เขาทันยุคทันสมัยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีรถไฟความเร็วสูงใช้กัน
ครับ
ทีนี้ก็มีที่ลาว นะเขาก็ให้จีนสร้าง
ครับ
อ่าพอเขาจีนสร้างเนี่ยก็เสร็จเร็วนะ ของไทยเราเนี่ย เราจะสร้างเองใช้เงินกู้ภายในประเทศ
อืม
คนที่ไม่เข้าใจก็บอกดูสิลาวเขาก้าวหน้าไปกว่าเราเยอะแยะของเรานี่แหมสู้เราไม่ได้
เออเขาจะ นู่นนี่นั่นนะ
ก็จะขอให้รายละเอียดแบบนี้นะคะ
ครับว่า
ของลาวนั้นเนี่ยจีนเป็นคนออกตังค์สร้าง
ครับ
นะคะแล้วเมื่อจีนออกตังค์สร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาก็มีหุ้น
ก็หมายถึง อา
ในการจะรับผลประโยชน์จากทางรถไฟเนี่ยจากรถไฟเนี่ย
ครับ
มากกว่าลาว
อาก็คือเขามาสร้างให้นะเอาพูดกันตรง
นะคะ ใช่ แล้วก็พื้นที่เชิงพาณิชย์ที่เกิดขึ้นรอบๆเส้นทางรถไฟ
ๆครับ
สถานีรถไฟ จีนเขาก็ได้ไป
อ๋อเป็นคนกำหนดเองว่าใครจะมาทำประโยชน์อะไร
นะคะอ่า แล้วก็รถไฟที่เขาทำเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นรถไฟความเร็วสูง
อืม
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
มันเป็นรถไฟความเร็วปานกลางมันไม่ถึงขนาดสูงมาก
อืม เร็วมากครับ
อ่าเพราะว่า ร้อยหกสิบ ของไทยเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่ได้สร้าง
ครับ
เพราะเราจะสร้างเอง
อืม เป็นของเราเอง
เราจะกู้เงินภายในประเทศนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาเอาผลประโยชน์จาก
เออเราได้ใช่ครับ
รถไฟตรงนี้ไปนะคะขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่รอบๆเส้นทางรถไฟที่จะเจริญเติบโตเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ก็จะเป็นของเราเองนะ
ของเราเองเออ ครับ
แล้วก็ของเรานั้นเป็นความเร็วสูงประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้เร็วมากครับ
ใช่และเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วปานกลางของลาวนี่แหละ
อื
นะฮะ
ม
ทีนี้เวลาเดินทาง
ครับ
จากกรุงเทพไปจนถึงหนองคายก็จะเร็วขึ้น แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยต่อจากหนองคายเข้าไปในลาวไปถึงจีน
ครับ
ตรงนี้นอกเหนือจากเราอยากจะไปเที่ยวไปธุระก็จะสะดวกขึ้น ที่สำคัญคือสินค้าไทยที่จะไปจีนจะสะดวกขึ้น
ขึ้น
เพราะใช้เส้นทางรถไฟนี้แหละนะฮะอยู่ภายในประเทศถึงหนองคายจากหนองคายก็ต่อกับลาวเข้าไปถึงจีนค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองของทางด้านรถไฟ
ครับ
ทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งรถไฟรางคู่
ครับ
แต่รถไฟสายที่สำคัญมากมากที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ
คือ
รถไฟเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภา
อ๋อครับ นี่
ซึ่งจะตอบสนองโครงการ อี อี ซี
ครับ
และในขณะเดียวกันก็จะเกิดพื้นที่เชิงพาณิชย์ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อู่ตะเภาตอนนี้เขาก็มีการประมูลกันไปเรียบร้อยเป็น พี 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 นะคะ
อืม
เป็น Public Private Partnership ก็คือเป็นโครงการประชารัฐ
อา
รวมหุ้นกันระหว่างรัฐบาลกับเอกชน
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็จะกลายเป็นแหล่งพาณิชย์ที่เจริญรุ่งเรืองสามารถเพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศแล้วก็จะจ้างงานได้อีกมากมายก่ายกองสร้างความเจริญให้กับบริเวณรอบสนามบินอู่ตะเภาค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมถึงได้บอกว่าไม่ใช่แค่เพียงวิสัยทัศน์เท่านั้นนะครับที่ต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของเราเนี่ยครับมีความแยบยลมีความรอบคอบครับวันนี้ไม่ได้บอกว่าหวังแค่จะให้ใครเขามาสร้างให้กับเราเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับที่ให้จีนนั้นมาสร้างให้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยได้แค่เรื่องของการเดินทางแต่ว่าผลประโยชน์โดยรอบนั้นอาจจะไม่ได้ไม่ครอบคลุมครับแต่ไทยเราเองครับได้ครอบครองทั้งหมดครับถือว่านี่เป็นการพัฒนาทางด้านของการคมนาคมแล้วก็มองถึงโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับเรื่องของเศรษฐกิจโดยรอบด้วยครับ